ข้ามเวลามาหาเธอ บทที่10มิแรนดาต้องผลักมันออกจากใจให้จงได้ แผนของหล่อนเพื่อหลอกพวกตำรวจจะไม่ได้ผลหากหล่อนไม่น่าเชื่อถือแล้วหล่อนก็จะไม่น่าเชื่อถือถ้าหล่อนมัวครุ่นคิดสับสนเพราะความรู้สึกปั่นป่วนรันจวนใจซึ่งหล่อนรู้สึกเมื่อชั่วโมงที่แล้ว คุณพระช่วยแต่มันทรงพลังเหลือเกินวิธีที่เขาจ้องเข้าไปในดวงตาของหล่อนราวกับเขากำลังสืบเสาะหาบางสิ่งไม่ใช่เพียงการค้นหาเฉยๆแต่เป็นการแสวงหาอย่างกระวนกระวายชั่วขณะหนึ่งหล่อนรู้สึกว่าตัวเองโหยหาอยากให้สิ่งที่รอบกำลังค้นหาแก่เขาแม้หล่อนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งนั้นคืออะไร แต่มันเป็นความโง่เง่าสิ้นดี หล่อนเพียงรู้สึกสงสารเขาเท่านั้นเองและแน่นอนที่สุดหล่อนอยากช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของเขา คนที่พอจะมีความเมตตากรุณาอยู่ในจิตใจบ้างก็ต้องรู้สึกเช่นเดียวกันทั้งนั้นหล่อนเลียเรียวปากของหล่อนและตวัดสายตามองข้ามไหล่เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครเห็นรอบเมื่อเขาอยู่ในห้องทำงานของรัสเซล คนทั้งสองช่วยกันเก็บกวาดข้าวของในห้องนั่งเล่นจนเรียบร้อยไม่มีสัญลักษณ์ของการอยู่ที่นั่นของเขาคงไว้เลยหล่อนจับลูกบิดประตูไว้แน่นจนข้อนิ้วขาวเผือดมิสโอชีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้านขวาพยักหน้าให้หล่อนมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ มันค่อนข้างเย็นข้างนอกนี้ทำไมคุณสองคนไม่เข้ามาข้างในเพื่อพักดื่มกาแฟสักถ้วยล่ะคะ พวกเขาลังเลบ้านว่างเงียบเหงาออกในเมื่อรัสเซลนอนอยู่ในโรงพยาบาล ได้ผลฟรานเดอร์สกับมอร์แกนแสนเต็มใจร่วมดื่มกาแฟกับหล่อนหล่อนนำพวกเขาตรงไปยังทางห้องครัว ตรงที่กาแฟ 2-3 หยดสุดท้ายกำลังไหลรินลงจากเครื่องทำกาแฟเข้าสู่เหยือกมิแรนดาปิดประตูที่เปิดไปทางห้องนั่งเล่นด้วยท่าทางสบายๆและเดินไปรินกาแฟหล่อนทำถ้วยและช้อนกระทบกันเสียงก๊อกแก๊กเดินลงส้นเท้าดังๆและจงใจลากเพื่อให้ขาเก้าอี้ขูดกับพื้นครัวทั้งหมดนี่เพื่อให้กลบเสียงใดๆซึ่งรอบอาจทำโดยไม่ตั้งใจขณะแอบย่องออกไปข้างนอกมิแรนดาคิดว่าหล่อนกระทำสิ่งที่จำเป็นทุกอย่างแล้วหล่อนอธิบายให้รอบฟังว่าต้องทำอะไรและพูดอะไรทีละขั้นตอนเคาะประตูทำท่าประดุจเพื่อนเก่าผู้ที่หล่อนไม่ได้พบหน้ามาเป็นเวลานานจับมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเวลาหล่อนแนะนำพวกเขาหล่อนลงทุนยกหนึ่งในบรรดากระเป๋าเดินทางใบเก่าของหล่อนซึ่งใส่เสื้อผ้าขนหนูพอจะทำให้มีน้ำหนักน่าเชื่อถือให้แก่เขาด้วยซ้ำไม่อาจเกิดความผิดพลาดใดๆแล้วคนอื่นๆจะมีเหตุผลอะไรมาสงสัยหล่อนด้วยล่ะ กระนั้นเมื่อมือขนาดยักษ์ของเขาทุบประตูหน้าโครมครามราวกับพยายามพังมันลงจากบานพับหล่อนสะดุ้งบนเก้าอี้ประดุจจู่ๆมันร้อนระอุอย่างกระทันหันหล่อนสังเกตด้วยความตระหนกว่าเจ้าหน้าที่ทั้งสองนายกระโจนลุกขึ้นเช่นกันขณะมือแตะที่ด้ามปืนประจำตัวของพวกเขามิแรนดาพูดด้วยเสียงหอบนิดๆฉันสงสัยจังว่านั่นเป็นใครกันนะ การแสดงของหล่อนช่างน่าสมเพชและไม่สมบทบาทเอาเลย ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามเขาไม่ฟังดูเป็นมิตรนักฟรานเดอร์สเอ่ยควรให้เราเป็นผู้ไปตรวจดูดีกว่าครับคุณมอร์แกนเสริม พวกเขาเดินไปทางประตูหน้าบ้านหล่อนอย่างระมัดระวังฟรานเดอร์สยืนหลบไปข้างๆขณะที่มอร์แกนเอื้อมมือไปที่ลูกบิดทั้งสองเหลือบมองตากันฟรานเดอร์สพยักหน้าและมอร์แกนก็กระชากเปิดประตูรอบเลิกคิ้วเห็นได้ชัดว่าเขาคาดว่ามิแรนดาจะเป็นผู้เปิดประตูหล่อนรีบปราดเข้าไปขวางระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสอง รอบตายจริงนั่นคือรอบเองนี่นาเพื่อนเก่าแก่จากไอซ์แลนด์ของฉันตำรวจทั้งสองมองหน้ากันอย่างงงๆแล้วก็มองหล่อนระหว่างนั้นรอบก้าวเข้ามาข้างในวางกระเป๋าเดินทางและตวัดร่างมิแรนดาเข้าสู่วงแขนของเขายกหล่อนขึ้นลอยสูงจนหล่อนมองลงมายังใบหน้าของเขาพร้อมกับทาบมือทั้งสองบนไหล่เขาเหวี่ยงร่างหล่อนไปรอบๆเป็นวงกลมและขยับตัวไปข้างหน้าในเวลาเดียวกันแล้วหยุดเพียงเมื่อพวกเขาอยู่ตรงกลางห้องดีใจจังที่เจอคุณ เขาโพล่งออกมาและลดตัวหล่อนลงเล็กน้อย คุณไม่มีจูบให้เพื่อนเก่าแก่ที่รักของคุณบ้างเลยหรือไง หล่อนเดือดจัดเจ้าหน้าที่ทั้งสองได้ยินเข้าแน่พวกนั้นมีสีหน้าขบขันขณะยืนใกล้ประตูซึ่งยังเปิดอ้ากว้าง บ้าที่สุดหล่อนพึมพำผ่านไรฟันและก้มหัวลงแล้วปัดเรียวปากกับเขา รอบจับด้านหลังศีรษะหล่อนด้วยมือข้างหนึ่งและก่อกลุ่มริมฝีปากของหล่อนระหว่างเรียวปากเขาโดยการดูดเบาๆมือเขาที่ศีรษะหล่อนส่งแรงผลักดันนิดๆจนหล่อนอาจจะผละออกห่างอย่างง่ายดายยกเว้นเมื่อจะดูพิลึกในสายตาของพวกตำรวจริมฝีปากของเขาเคลื่อนย้ายทาบปากหล่อนขยับไปรอบๆในแบบวาบหวามแปลกๆเขาจิบมันเสมือนเป็นของเหลวอันน่าดูดดื่มราวกับเขาหิวกระหายหามันแล้วเขาก็หยุดการสัมผัสและวางร่างหล่อนลงยืนขณะที่หล่อนเลื่อนตัวลงตามด้านหน้าของร่างแกร่งมิรันดารู้สึกมึนหัวเล็กน้อยและหายใจหอบๆแม้ไม่แน่ใจนักว่าทำไม หล่อนเดาว่าคงเป็นเพราะประสาทเครียดไม่ใช่บ่อยครั้งนักที่หล่อนจะพยายามเล่นกลหลอกล่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ รอบยังใช้ท่อนแขนข้างหนึ่งโอบไหล่หล่อนการแสดงซึ่งหล่อนทั้งขุ่นเคืองและยินดีในเวลาเดียวกันหล่อนไม่แน่ใจหรอกว่าหล่อนสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงตอนนี้โดยไม่มีคนช่วยประคองได้หรือไม่หล่อนพยายามรักษาน้ำเสียงให้ราบเรียบขณะหันไปทางตำรวจ เจ้าหน้าที่มอร์แกนเจ้าหน้าที่ฟรานเดอร์สนี่คือรอบแมกนัสสันเพื่อนและ เพื่อนร่วมงานของฉัน มอร์แกนก้าวไปข้างหน้าและยื่นมือให้รอบมองด้วยสีหน้าว่างเปล่าชั่วขณะและมิเรนดากระทุ้งข้อศอกเข้าที่สีข้างของเขา เขากอดหล่อนไว้ชิดตรงข้างตัวจนหล่อนแน่ใจว่าไม่มีตำรวจคนใดสังเกตเป็นแน่ รอบยื่นมือและจับกับมอร์แกน มอร์แกนกัดฟันกรอดขณะปั้นหน้ายิ้มและขากรรไกรของเขาขบแน่นหลังจากเขาดึงมือออกห่างเขากำมือแล้วเหยียดนิ้วออกหลายครั้งฟรานเดอร์สทำหน้านิ่วมองอย่างพิเคราะห์ แล้วไม่ยอมยื่นมือไปจับด้วยความกลัวสิ่งที่เกิดขึ้นกับมอร์แกนคุณพระคุณเจ้าหล่อนอยากให้เรื่องนี้จบลงสักที อยากดื่มกาแฟเพิ่มอีกหน่อยไหมคะ บ้าจังหล่อนกลับไปเชิญพวกเขาเข้ามาอีกแทนที่จะรีบกำจัดออกไปไหนๆก็ชวนแล้วเชิญให้พวกเขาอยู่กินอาหารเช้าต่อเลยดีไหมล่ะหล่อนนึกประชดตัวเองพวกเราควรกลับออกไปข้างนอกแล้วครับคุณขอบคุณนะยินดีที่ได้พบกับคุณมิสเตอร์แมกนัสสันมอร์แกนเสริมพวกเขาทั้งสองพยักหน้าให้มิแรนดาก่อนหลบแวบออกไปนอกประตูและปิดมันตามหลังหล่อนดึงตัวเองออกจากใต้น้ำหนักของท่อนแขนรอบและประจันหน้าเขาด้วยใบหน้าบึ้งตึงฉุนเฉียว ฉันไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับการจูบฉันสักหน่อยคุณคิดว่าตัวเองกำลังทำอะไร คุณไม่อาเจียนคราวนี้ ผู้ชายคนนี้ยังมีหน้ามายิ้มกริ่มโชว์ลักยิ้มให้หล่อนจนหล่อนรู้สึกอยากตบหน้าเขาสักฉาด คุณไปเรียนคำว่าอาเจียนจากไหน ผมหาจากหนังสือเขาตอบแต่แล้วก็ยังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ อิตาผีทะเลตัวเท่ายักษ์ ใช่ว่ามันจะเป็นธุระกงการอะไรของคุณแต่ฉันเพียงอาเจียนเวลาถูกจู่โจม ผมไม่รู้จักคำว่าจู่โจม ทำร้ายหล่อนอธิบายเมื่อเขาทำหน้านิ่วมองหล่อนมิเรนดาก็เสริมบังคับ บังคับเหรอใบหน้าเขาเปลี่ยนไปรอยยิ้มหายวับไป ผมไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนั้นแล้วก็คุณ เขาหยุดกลางคันสีหน้านิ่วคิ้วขมวดยิ่งขึ้นสายตาจับจ้องเจาะลึกเข้าไปในดวงตาหล่อนคุณพูดราวกับคุณ ถึงเวลาต้องไปแล้วระยะเวลาเยี่ยมไข้เริ่มในไม่ช้านี้ หล่อนยื่นมือไปหยิบเสื้อแจ็คเก็ตหนังกลับสีดำแบบลำลองตัวหนึ่งซึ่งมีแผ่นหนังสีน้ำตาลปะที่ไหล่กับข้อศอก ฉันอธิบายให้คุณฟังเรื่องรถแล้วเพียงทำตามฉันเท่านั้นแล้วก็จำไว้ทำตัวราวกับคุณเคยเข้าออกรถยนต์มาตลอดชีวิตตกลงไหม หล่อนเงยหน้าขึ้นมองเขาแต่รอบยังมีริ้วรอยครุ่นคิดในดวงตา คุณเคยมีผู้ชายก่อนหน้าผมหรือเปล่าคุณผู้หญิง มิรันดาตัวแข็งและเมินสายตาหล่อนไม่ชอบคำถามนั้นและเขาก็ถามเป็นครั้งที่สองแล้วหล่อนไม่มีความตั้งใจจะตอบคำถามนี้เลยไม่ว่าเขาจะถามมันสักกี่หนยิ่งกว่านั้นเขาก็อยากรู้ว่าเขาหมายความว่ายังไงตรงส่วนที่ว่าก่อนหน้าผม ตกลงคุณอยากนั่งในรถไหมนี่ ผมอยากรู้คำตอบของคำถามผม เขารอแต่หล่อนหันหลังและเดินออกนอกประตูเขาตามหล่อนมาเงียบๆแต่มิแรนดารู้สึกถึงสายตาคมกริบ มองจ้องหล่อนตลอดเวลาหล่อนโน้มตัวไปเปิดประตูของเขาแล้วก็อ้อมไปทางด้านคนขับเขาทรุดตัวลงบนที่นั่งเล็กๆร่างใหญ่ของรอบทำให้รถดูเหมือนกระจ้อยร่อยหล่อนคิดว่าโตโยต้าไม่ได้ถูกตระเตรียมประดิษฐ์ไว้สำหรับพวกนักรบไวกิ้งเขาตัวแข็งนิดๆเมื่อมิแรนดาติดเครื่องยนต์หล่อนเคยอธิบายว่าเขาควรคาดอะไรบ้างแต่หล่อนก็เดาว่าการนั่งในรถยนต์นั้นก็เป็นการผจญภัยครั้งใหญ่อยู่ดีเขาต้องรู้สึกแบบเดียวกับที่หล่อนจะรู้สึก หากหล่อนเดินทางในเครื่องอวกาศยานสเปซชัตเทิลนั่นแหละ คอยดูฉันไว้นะ หล่อนบอกเขาขณะเอื้อมไปคว้าสายเข็มขัดนิรภัยที่นั่งของตนดึงมันมาคาดและเสียบบล็อกเข้าที่ เอาละถึงตาของคุณแล้วเขามองข้ามไหล่ดึงเข็มขัดนิรภัยมาคาดตัวและเสียบบล็อกเข้าที่อย่างง่ายดายแล้วเลิกคิ้ว รถคันนี้มันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วจนคนเราจำเป็นต้องมีเครื่องเหนี่ยวรั้งเชียวหรือ หล่อนหัวเราะกึกกึกอย่างอดไม่ได้เปล่าหรอกรอบมันใช้เพื่อความปลอดภัยน่ะเพราะหากฉันจำเป็นต้องหยุดรถกระทันหันเราจะได้ไม่กระแทกหัวกับกระจกหน้า หล่อนเคาะกระจกหน้าเมื่อกล่าวคำนั้นคุณพร้อมหรือยังเขาพยักหน้าขณะขบกรามแน่นและเฝ้ามองหล่อนขณะที่มิแรนดาเข้าเกียร์แล้วขับรถออกจากถนนในบ้านมือเขากุมที่วางแขนขนาดเล็กเมื่อรถเริ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแต่เขาค่อยๆผ่อนคลายลงกว่าทั้งสองไปถึงโรงพยาบาลเขาก็ถามคำถามเป็นการใหญ่คันเร่งคือสิ่งที่ควบคุมความเร็วใช่ไหม ล้อเลือกทิศทางหรือเปล่า อะไรคือความหมายของตัวเลขหลังแผ่นกระจกหน้าปัด ทำไมหล่อนจึงหยุดที่ไฟแดง เขาคาดคั้นจนหล่อนต้องสัญญาก่อนพวกเขาจะเข้าไปทางเดินของโรงพยาบาลว่าหล่อนจะสอนให้เขาขับรถเร็วๆนี้ ห้องรอสำหรับคนมาเยี่ยมไข้ของ Intensive Care ไม่ได้เปลี่ยนแปลงในเวลาข้ามคืนหล่อนนำรอบไปยังเก้าอี้บุนวมตัวหนึ่งและกดเขาลงนั่งฉันจะไปแค่เลยประตูเหล่านั้น หล่อนชี้ฉันจะไปไม่นานนัก หล่อนไม่อยากทิ้งเขาไว้ตามลำพังในบริเวณรอคอยระหว่างที่หล่อนเข้าไปพบรัสเซลเลยแต่มองไม่เห็นทางอื่นอย่ากังวลไปนักมิแรนดาไปพบกับฟาอัวของคุณเถอะผมจะรอ หล่อนพยักหน้าขอบคุณและรีบเดินผ่านประตูบานคู่ไปยังห้องบิดาคุณหมอเฟนมอร์ไม่อยู่เพื่อให้รายละเอียดครั้งล่าสุดและหล่อนก็ไม่รู้ว่าควรคาดหวังอะไรมิแรนดาตั้งหลักทำใจและก้าวเข้าไป มิแรนดา บิดาของหล่อนพยายามลุกขึ้นนั่งเมื่อหล่อนก้าวเข้าไปแต่หล่อนตรงไปยังข้างเตียงเขาอย่างรวดเร็วเพื่อกดมือกับไหล่ของเขายับยั้งเขาจากการลุกขึ้นเขาดูไม่ดีเลยใบหน้าเป็นสีเผือดอมเทาไร้สีเลือด ใจเย็นๆค่ะรัสเซลหนูอยู่ที่นี่แล้ว เขาสั่นหัวช้าๆ กลับไปบ้านอยู่กับสิ่งที่ค้นพบฉันบอกเธอแล้วไง มันมียามเฝ้าไว้หยุดกังวลเถอะค่ะ เขาค่อยๆผ่อนคลายลงแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเธอทำอย่างที่ฉันบอกโดยการอ่านบันทึกของฉันหรือเปล่า หล่อนใช้สองนิ้วกดตรงกลางหน้าผาก อันที่จริงยังเลยค่ะหนูวางแผนจะทำหลังจากมาเยี่ยมพ่อครั้งนี้ไม่ใช่เล่มสีฟ้านะมิแรนดา เขาพูดอย่างเชื่องช้าพร้อมกับสูดลมหายใจลึกไม่สม่ำเสมอระหว่างคำพูด เล่มที่แท้จริงเล่มที่เป็นของจริง หล่อนทำหน้านิ่วหนูไม่อยากรู้ว่าพ่อมีบันทึกมากกว่าเล่มหนึ่งเขาได้แต่พยักหน้า รัสเซลพ่อกำลังพูดเรื่องอะไรคะ ฉันเก็บมันเป็นความลับฉันไม่แน่ใจไม่อยากให้เป็น ที่หัวเราะเยาะ แต่ฉันคิดว่าเขาอาจเป็นคนนั้นที่พวกเขาเรียกกันว่าภัยพิบัติ เธอรู้นี่นาเราไม่มีหลักฐาน เขาตัวแข็งทื่อและยกมือข้างหนึ่งขึ้นกุมหน้าอกหัวใจของมิเรนดากระโดดฮวบ และหล่อนเอื้อมไปกดปุ่มเรียกบนหมอนของเขา ไม่เอาฟังนะเขาแตะมือของหล่อนเพื่อยับยั้งมิให้มิเรนดาทำต่อฉันเห็นจะไม่รอดแน่แล้วเป็นแบบนี้ทั้งคืนเหนื่อยเหลือเกินพ่ออย่าได้กล้าดีพูดอะไรอย่างนั้นกับหนูเชียวนะรัสเซลโอชี เขายกมือสั่นๆข้างหนึ่งขึ้นห้ามหล่อน ฉันพูดมากไม่ได้ หายใจไม่ออกนัก เขาสูดลมหายใจลึกๆอีกครั้งซึ่งทำให้หล่อนหวาดกลัวเหลือเกิน ทั้งหมดอยู่ในบันทึก ของจริงอีกมากนัก ของปล้นสะดมยังถูกซ่อนไว้ เขากัดฟันแน่นบังคับตัวเองให้พูดต่อไปแม้หล่อนพยายามโต้แย้ง ยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกมากมิแรนดา เธอต้องทำมันให้เสร็จทำให้จบหล่อนกุมมือเขาไว้แล้วเอื้อมมืออีกข้างไปทางปุ่มเรียก หนูกำลังเรียกนางพยาบาลพ่อชักอาการแย่ลงทุกทีแล้วนะคะ หล่อนกดปุ่มด้วยนิ้วหัวแม่มือและปล่อยมันขณะความตระหนกแผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจของหล่อน ฉันรอเธออยู่ เขาบอกเสียงแหบพร่าดวงตาเขาเอ่อคลอจากความเจ็บปวดซึ่งเขากำลังประสบตอนนี้เขาถอนใจและสั่นหัว อยากให้เจ้าช้างระยำตัวหนักลงจากหน้าอกของฉันเสียที หล่อนกดปุ่มอีกครั้งเป็นเวลานานทีเดียวคราวนี้รอเดี๋ยวนะคะรัสเซลจะมีคนมาที่นี่อีกไม่ ทันใดเขาทำหน้าบิดเบี้ยวและเส้นกราฟในเครื่องวัดคลื่นหัวใจกระโดดขึ้นลงอย่างผิดปกติ ช่างหัวมันแล้วหนูจะไปเรียกพวกนั้นเองหล่อนลุกพรวดขึ้นเพื่อตรงไปทางประตูและตะโกนไปตามทางเดินจนกระทั่งมีคนมาช่วย เดี๋ยว เขาจับมือของหล่อนไว้แน่นด้วยพลังแข็งแรงจนน่าประหลาดใจหล่อนหันมาหาเขาพอดีกับประตูเปิดทางและคนในชุดสีขาว3คนดูเหมือนวิ่งพรวดผ่านเข้ามาพร้อมกันคนหนึ่งคว้าไหล่ของหล่อน พ่อคะ หล่อนอดเรียกเขาเช่นนั้นไม่ได้มือซึ่งจับไว้ของเขาก็เริ่มคลายลงหล่อนสะอื้นด้วยความรู้สึกและดวงตาเริ่มพร่าเลือนด้วยหยาดน้ำตาฉับพลัน จำไว้เขาส่งเสียงหอบหอบตอนนี้และมิเรนดาดิ้นรนสะบัดมือซึ่งกำลังดึงหล่อนออกห่างจากเตียงของเขามือหล่อนหลุดออกจากมือรัสเซล จูลเวิร์ เป็นชื่อนักประพันธ์ชาวฝรั่งเศสผู้เขียนนิยายวิทยาศาสตร์มีชื่อยุคต้นๆมือเขาอ่อนปวกเปียกและในตาหลับลงเสียงปี๊บปี๊บจากเครื่องวัดคลื่นหัวใจกลายเป็นเสียงราบเรียบและขณะที่หล่อนถูกผลักไปตรงทางเดินมิเรนดาผวาเข้าหาเขาดึงหล่อนถอยออกห่าง ไม่อย่าบังคับให้ฉันต้องทอดทิ้งเขาหล่อนได้ยินเสียงตัวเองอ้อนวอนพ่อคะ มิเรนดาถูกบังคับให้เข้าไปอยู่ตรงทางเดินอย่างไม่ค่อยนุ่มนวลนักแม้หล่อนประท้วงเสียงดัง ไม่ปล่อยฉัน ประตูถูกปิดใส่หน้าหล่อนมิเรนดาร้องเรียกชื่อของบิดาราวกับหล่อนสามารถกอดเขาไว้กับตัวแม้หล่อนจะรู้สึกว่าเขากำลังถูกฉุดลากห่างออกไป